สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง 13 มีนาคมถึง 11 เมษายน 2567 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวลัคนาและราศีกุมภ์ คุณนั้นมักจะเหน็ดเหนื่อยเพื่อครอบครัวของคุณ เพื่อคนที่คุณรัก คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของคุณสุขสบาย คุณทำทุกอย่างเพื่อให้บริวารรอบตัวของคุณสุขสบายนะครับ และคุณก็เป็นคนที่อาสาที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกการดีลการประสานงานกับคนอื่น กับสาธารณชน รวมถึงในเรื่องของการทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก้าวหน้า และครอบครัวของคุณเป็นปึกแผ่นอีกด้วย เรียกได้ว่าคุณเป็นผู้เสียสละตัวจริงเสียงจริงนั่นเอง ในมุมต่อมาในเรื่องของจิตใจของชาวกุมภ์นั้น ช่วงนี้คุณชาวกุมภ์เนี่ยมักจะพยายามเคลียร์ในสิ่งที่มันยังค้างๆอยู่ และเกิดความล่าช้าเนี่ยให้มันลุล่วงไปโดยเร็ว หรือให้มันหายคาใจคุณนั่นเอง หากคุณทำสำเร็จได้เร็วเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันสบายมันโล่งจิตใจของคุณก็มีความสุขมากกว่านี้นั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวกุมภ์นั้น คุณมักมีเทคนิคในเรื่องของการหาจุดลงตัวระหว่างเทคโนโลยีระหว่างความเหมาะสมนะครับ ของสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดคุณทำมันดีๆนะครับ คุณมีความยืดหยุ่นสูงนะครับในการแก้ไขปัญหายากๆเนี่ย เพื่อให้ธุรกิจของคุณหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก้าวเติบโตไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่มันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คุณยอมแบกคุณยอมรับภาระ คุณยอมลงในรายละเอียดที่มันจุกจิกจุกจิกเนี่ย ซึ่งคุณทำมันได้ดีนะครับ เพราะว่าคุณมีเทคนิควิธีการรวมทั้งความยืดหยุ่นรวมทั้งไอเดีย รวมทั้งหัวการค้าเนี่ยคุณทำมาได้ดี คุณมีความครบเครื่องต้มยำในเรื่องของการบริหารธุรกิจ การบริหารดีลหรือการทำให้ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันงอกเงยมันเติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเอง ในมุมต่อไปในเรื่องของการงาน การงานของคนหม้อน้ำนั้นนะครับ คุณอาจจะเคยล้มเหลวหรืออ่อนแอเมื่อดีลกับพวกใหญ่ๆหรือผู้มีอำนาจสูงๆเนี่ย คุณมักจะเสียเปรียบ แบบไม่ค่อยรู้ตัวนะครับ หรือไม่ก็เสียเปรียบแบบตั้งใจด้วยนะครับ แต่ว่าบางครั้งคุณก็ต้องยอมยุนหยวนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไปต่อสู่เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ ในอนาคตของคุณนั่นเองนะครับ ยอมเสียเปรียบบ้างนะครับ เพื่อคุณจะได้เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนนั่นเอง แต่ทว่าในช่วงนี้ คุณมองว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจัดระเบียบ คุณธรรมแล้วเรียกได้ว่าอะไรที่มันเคยถูกเสียเปรียบเนี่ย คุณต้องทำให้มันเข้ารูปเข้ารอย ให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสม เพื่อคุณจะได้ปกครองเพื่อคุณจะได้ควบคุมกิจการของคุณเนี่ยให้มีความรู้สึกว่าไม่ถูกเอาเปรียบมากจนเกินไปและเติบโตอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับโดย ลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เคยถูกเอาเปรียบลงให้จงได้ และสร้างสาธารณูปโภคหรือสร้าง ที่มันเป็นเครื่องหมายการค้านะครับเพื่อให้เป็นที่จดจำ ต่อกลุ่มลูกค้าของคุณหรือคนภายนอกเนี่ยให้จดจำคุณได้ และรู้สึกว่า ธุรกิจของคุณกิจการของคุณนั้น มีความมั่นคงและมี การเติบโตอย่างฉลาดและอย่างถูกต้องนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวกุมภ์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ธุรกิจของคุณ การงานคุณบริษัทของคุณองค์กรคุณ มีความเจริญรุ่งเรืองมีความอู้ฟู่มีความหรูหราให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง ในมุมต่อไปในเรื่องของการเงิน ชาวหม้อน้ำนั้นเป็นพวกที่มีความเพียรในการหาเงินหาทองเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าชาวกุมภ์นั้นจะสุขภาพดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยแต่คุณ ชาวกุมภ์นั้นจะมีความย่อท้อจะมุ่งเน้นในการหาเงินหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อความมั่นคงของครอบครัวของคุณเป็นสำคัญ จึงทำให้เงินสดในมือของคุณชาวกุมภ์นั้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยคุณมักจะหามาแบบลักษณะแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะครับหรือเงินก้อนเล็กๆแต่ว่าหลายๆก้อนเข้าเนี่ยก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เช่นกันซึ่งคุณก็ทำมาได้ดีนะครับเพราะว่าคุณเข้าใจในรายละเอียดนะครับและสามารถประสานจุดเล็กๆในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและกลายเป็นเงินก้อนได้ดีนั่นเอง ส่วนเงินหมุนเวียนในสั้นๆนั้นนะครับคุณก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าคุณรู้จักเอาเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับกับเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับประสานอย่างเหมาะเจาะอย่างลงตัวนะครับคุณรู้ว่าคุณจะต้องการเงินที่เป็นเงินสดในมือของคุณเท่าไหร่ คุณรู้ว่าคุณจะใช้ เงินหมุนเวียนของคุณนั้น ในธุรกิจของคุณนั้นขนาดไหนนะครับ ในสัดส่วนที่มันพอเหมาะพอเจาะนะครับเพื่อสร้างความยืดหยุ่นในการบริหารธุรกิจของคุณให้เกิดการเติบโตและยิ่งใหญ่ต่อไปและสร้างชื่อเสียง อย่างมั่นคงอยู่เนืองๆอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ครับคุณทำมาได้ดีฉะนั้นชาวกุมภ์เนี่ย จึงไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ การเงินโดยเฉพาะเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆและเงินสดในมือของคุณนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การเงินของคุณมีความมั่นคงรวมถึงมีความยืดหยุ่น และสามารถที่จะสร้างความเติบโตให้ธุรกิจของคุณมีความยิ่งใหญ่ต่อไป ในอนาคตอย่างไม่หยุดหย่อนอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องหัวใจของชาวหม้อน้ำนั้น หัวใจของคุณไม่ค่อยจะมีปัญหานักเพราะอะไรเพราะว่าชาวกุมภ์นั้นนะครับเป็นคนที่แบกภาระของครอบครัว คุณเป็นทั้งคนหาเงิน คุณเป็นทั้งคนดูแลเอาใจใส่จัดระเบียบภายในบ้านให้เกิดความเรียบร้อยเหมาะสมนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอันไหนที่มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยคุณก็สามารถทำการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีคุณจัดสรรผลประโยชน์ในบ้านได้อย่างลงตัวนะครับเวลาคุณแฟนของคุณมีปัญหาหรือง้องอนอะไรกับคุณเนี่ย คุณก็มีวิธีจัดการนะครับ มีวิธีเอาใจใส่มีวิธีประสานรอยร้าวให้มันเข้าที่เข้าทาง มากยิ่งขึ้นนะครับคุณมีทั้งลูกบุญและบูในตัวเองนั่นเองฉะนั้นความรักและหัวใจของคุณ จึงไม่มีปัญหาสำหรับชาวกุมภ์อีกด้วย และความรักความสัมพันธ์หัวใจแบบไหนล่ะที่ชาวกุมภ์ต้องการคำตอบก็คือ คุณต้องการคนรักที่มีปัญญาที่ดี มีความคิดอ่านที่ดีคอยเป็นที่ปรึกษานะครับคอยช่วยเหลือคอยแก้ต่าง คอยช่วยทำให้การหมุนเงินของคุณไม่เกิดความสะดุดเพื่ออะไรเพื่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ย มีการเติบโตอย่างยั่งยืนและสร้างอาณาจักรของครอบครัวของคุณให้มันยิ่งใหญ่เติบโตต่อไป อย่างที่คุณต้องการอีกด้วยคุณต้องการความรักประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวกุมภ์ว่า เป็นพวกที่มีปัญญาที่ดี ต้องการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณรวมถึงมีแผนงานระยะยาวที่น่าทึ่งมีความยืดหยุ่นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างความผาสุกและความมั่นคงมั่งคั่งให้กับครอบครัวของชาวกุมภ์นั่นเองพวกเขาทึ่งในความมักใหญ่ใฝ่สูง และในการทำจริงปฏิบัติจริงของชาวกุมภ์อีกด้วย มาดูในมุมโอกาสและโชคลาภของชาวลัคนาและราศีกุมภ์กันบ้าง โชคลาภของคนกุมภ์นั้นมักจะเกิดจากความรอบคอบในการลงทุน ในกิจการงานใหม่ๆโดยคุณจะกล้าลงทุนก็ต่อเมื่อคุณรู้จักสังคมนั้นๆดี คุณรู้จักสภาพแวดล้อมในการทำงานในธุรกิจนั้นๆเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าคุณหลับตาแล้วเห็นภาพนะครับว่าคุณจะเริ่มอะไรก่อนในขั้นแรก และคุณจะทำอะไรเป็นขั้นต่อไปและมันจะจบกระบวนการ ในรูปแบบไหน คุณต้องเห็นมโนภาพในจิตของคุณก่อนแล้วคุณจึงจะลงทุน คุณจะต้องทำมันได้ดี ไม่มีที่ติอีกด้วยโดยอาศัยบุคลากรคนรอบข้างเป็นแรงขับเคลื่อน สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนของคุณนั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะครับคือโอกาสและโชคลาภของชาวกุมภ์นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชค ดาวเด่นๆก็คือเลข 5 เลข 2 และเลข 8 จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง 13 มีนาคมถึง 11 เมษายน 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ